เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดินขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย หลับตาค่อนลูกพอสบายสบาย อย่าถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ เหมือนเปิดปลือตานิดๆพลิมๆ พอสบายสบาย สำคัญนะลูกนะตรงนี้สำคัญนะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพลิมพลิม พอสบายสบาย แล้วร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ย จะผ่อนคลาย ผ่อนคลายไปเองนะจ๊ะ ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ก็จะผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ย ก็จะผ่อนคลายตามไปด้วย สำคัญที่ หลับตาพลิมพลิม ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัว ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทำประหนึ่งว่า ตอนนี้เราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีภารกิจมาก่อนเลย ใจของเราจะได้ปลอดโปร่ง ไร้พันธนาการของชีวิต จะได้เบิกบานแช่มชื่น เป็นใจที่เหมาะสมต่อการเจริญสมาธิภาวนานะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยวางทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ในช่วงที่ เรากำลัง เจริญสมาธิภาวนากัน อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะชีวิตเราเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตไปแล้ว ไม่ช้าเลยสังขารก็เสื่อมลงไปทุกวัน โดยที่ เราไม่อาจจะต้านทานได้แล้วก็ไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะพยายามฝืนแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจต้านทานความเสื่อมของสังขารได้ มันเป็นปกติ เป็นสภาวะที่ เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเมื่อเกิดขึ้น ชีวิตก็ตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย ทั้งตัวเราและผู้อื่นทั้งคนสัตว์สิ่งของ ล้วนแต่เป็นอย่างนี้ทั้งสิ้น แล้วเราก็มีชีวิต อยู่ในโลกนี้ก็จำกัดนะจ๊ะ โดยเฉพาะในช่วงอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ ทั้งโลก75ปี ที่เราผ่านกาลเวลากันมาก็เยอะแล้วนะ สมมติว่า เราอยู่ไปถึงอายุขัยเฉลี่ย75ปี นับจากนี้ไปก็เหลือไม่นานนัก แต่ว่าความตายนะไม่มีนิมิตหมาย เหมือน เพื่อนกัลยาณมิตรของเรา หมู่คณะเราวงบุญของเราเนี่ย ต่างก็ ทยอยเดินทางออกจาก โลกนี้ไป ก่อนถึงวัยอายุขัยเฉลี่ย บางก็ ไม่ถึงอายุขัยเฉลี่ย75ปี บางก็ถึง75ปี มีเป็นจำนวนน้อยที่เกินอายุขัยเฉลี่ย ที่อายุเกิน75ปีขึ้นไป ในหมู่คณะของเราก็ทยอยกันไปอย่างนี้แหละ นี่ก็เป็นสัจธรรม ความจริงของชีวิต ว่าความตายนะไม่มีนิมิตหมายจริงๆเรามีระเบิดเวลาอยู่ในตัว กันทุกคน ตามวิบากกรรมที่ เราได้ทำผ่านมาในยามที่อกุศลก็สิงจิต ทั้งในปัจจุบันและก็ในอดีตที่ผ่านมานะ มันก็มาเป็นโปรแกรมที่ ถูกเซตขึ้นมา ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด มันจะระเบิดตอนไหนเราก็ไม่ทราบ มันไม่มีนิมิตหมาย เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ย เราก็ต้องใช้ให้มันมีประโยชน์ ให้สูงสุด ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ว่าเราจะต้องทำประโยชน์ให้ได้ครบ3อย่าง คือประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคต และก็ประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผลประโยชน์ หมายถึงประโยชน์สุข ที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ ถูกต้อง ไม่ผิดพลาด ปิดอบาย อบายภูมิให้กับเราได้ ไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้อยู่เป็นสุขไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ก็ต้องอยู่เป็นสุข ดำเนินชีวิตมีศีลมีธรรม มีความสุขกายสบายใจ แม้ตัวเราเองก็ ยังหาข้อบกพร่องไม่ได้ และใครก็หาข้อบกพร่องกับเราไม่ได้ เทวดามีตาทิพย์ ก็ยังไม่เห็นข้อบกพร่องของเราเลย นึกแล้วเราก็ จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจปลื้มใจกันไปวันต่อวันทีเดียวของชีวิต แล้วก็ ใช้เป็นเวลา ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีกันไป อย่างน้อยก็อย่างนี้แหละ เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคตคือตายแล้วไปสวรรค์ไปสู่เทวโลก ประโยชน์อย่างยิ่งคือ ทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ทำกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ ในระดับที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นพระอริยเจ้า หรืออย่างน้อยก็ เป็นโคตรภูบุคคลมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คือเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ พุทธรัตนะก็คือธรรมกายในตัวนั่นเอง มีอยู่แล้วในตัวของเรา อย่างน้อยก็ต้องอย่างนี้ ชีวิตจึงจะมีคุณค่า ชีวิตจะได้สูงส่งเป็นการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดอย่างบัณฑิตอย่างนักปราชญ์ ที่ฉลาดทั้งทางโลกทางธรรม นั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุข เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ เราจะดำเนินชีวิตให้เป็นประโยชน์ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว เราก็จะต้องเริ่มต้นจาก รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดนี่จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรา แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน แต่จะไปเกิด ใจเนี่ยจะเคลื่อนจากฐานที่7ไปฐานที่6จะอยู่ระดับเดียวกับสะดือ กลางท้อง ของเรานะจ๊ะ กายละเอียดก็เลื่อนไปที่ฐานที่5ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ไปฐานที่4ไปด้านปากช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่3ที่กลางกักศีรษะ ฐานที่2ที่ หัวตาเปล่าตาหัวตา ที่น้ำตาไหลตรงนั้นนะจ๊ะ ยิงซ้ายชายขวา ฐานที่1ก็ปากช่องจมูกยิงซ้ายชายขวา ไปเกิด ก็จะไปตามทางต่างๆเหล่านี้เนี่ย แต่ถ้าหากว่า จะไปแล้วไม่เกิดมาอีก ไปแบบสุคโต ต้องเดินเข้าไปสู่ข้างใน คือเดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่สุคติก็ต้องตรงกันข้ามกันไปยังไปสู่เทวโลก ไปตามทางต่างๆดังกล่าวนั่นแหละ 7 6 5 4 3 2 1 ออกไปทางปากช่องจมูก นั่นไปสู่สุคติ ถ้าสุคโต ไปดี ไม่มีเสียเลยคือบริสุทธิ์กายวาจาใจ กระทั่งกิเลสอาสวะหมดสิ้นไม่มีเหลือเลย เรียกว่าสุคโตนะ ต้อง หยุดนิ่งอยู่ตรงกลางตรงนั้นแหละ ตรงฐานที่7ตรงนี้ พอถูกส่วนก็จะเห็นเส้นทาง ที่จะไปดีเป็นเส้นทางสายกลางภายใน มีอยู่เส้นเดียวเรียกว่าเอกายนามัค เป็นแนวดิ่งลงไป พอนิ่ง ถูกส่วน ใจก็จะเคลื่อนเข้าไป ในเส้นทางสายกลางตรงนี้นะจ๊ะ เส้นทางเดียวเนี่ยเอกสายเดียว แนวดิ่งลงไปตรงนี้เนี่ย พอถูกส่วน ใจก็จะตกศูนย์ เหมือนตกจากที่สูงลงไป แล้วก็มี ดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวง กลมๆเหมือนดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นำมาถึงความสุข ความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นของใจเรา ที่เราจะเริ่มต้นในเส้นทางความบริสุทธิ์ที่ เรียกว่าวิสุทธิมรรค ทางความบริสุทธิ์ จะต้องเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นภายใน ชัดใสแจ่ม เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หลับตาเหมือนลืมตาเนี่ยเห็นดวงใส ติดอยู่ตรงกลาง กลางกายฐานที่7อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันนะหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันนะจ๊ะ จะใส บริสุทธิ์สว่าง ใจจะหยุดนิ่งอยู่ภายใน กลางดวง ปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตรงนี้นะจ๊ะ นิ่ง นิ่งเพราะอยากนิ่ง อยากหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เนื่องจากอยู่ตรงนี้ อยู่เย็นเป็นสุข คือใจมันจะเย็นจะใสใสเย็นเย็น เย็นสบาย ไม่ใช่เย็นเหมือนอยู่ในห้องแอร์หรือดูหนาว ที่เย็นแบบน้ำแข็งขั้วโลกอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ เย็นสบาย เย็นเป็นสุขนะ จะใสใสสว่างอยู่กลางกาย ซึ่ง ความรู้สึกของร่างกายของเราเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่ตำแหน่งอยู่ที่บริเวณตรงนั้น สภาวะเหมือนลอยอยู่ในกลางอวกาศโล่งๆ และใจก็จะนิ่งแน่นอยู่กลางดวง ปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างนี้แหละ พอถูกส่วนมันจะขยายดวงธรรมนี้จะขยายออกไป จนตกขอบไปเลยนะ แล้วก็ตรงกลางก็จะขยายมาเป็นดวงธรรมดวงใหม่ ที่บริสุทธิ์ก็เดิมเรียกว่าดวงศีล ดวงศีลที่ทำให้ใจใสเย็นหนักขึ้นไปอีก หยุดที่ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ เป็นดวงใส เย็นใจตั้งมั่นเพิ่มขึ้น หยุดที่กลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเป็นดวงลักษณะเดียวกันแต่ว่า ใสกว่าสว่างกว่า บริสุทธิ์กว่า ดวงก็บริสุทธิ์กว่า ใจก็บริสุทธิ์กว่า มันจะใสสว่างเย็นกายเย็นใจ กายเบาใจเบา เป็นสุขที่เหนือการที่ได้ครอบครองโลกิยทรัพย์ แล้วก็จะเข้าถึงกายภายใน ที่มีลักษณะเหมือนกับตัวเรานี่แหละ นั่ง ขัดสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา อยู่ในวัยเจริญ ท่านหญิงก็เหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนท่านชาย อยู่บนแผ่นชานนะอาสนะ ใสๆสงบนิ่ง อยู่ภายใน นี่ก็ เป็นกายมนุษย์ละเอียด ของตัวเรานี่แหละ ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีในทำนองอย่างนี้ มีดวงธรรมเป็นชุดๆแล้วก็มีกายต่างๆผุดซ้อนกัน ที่อยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ มีทั้งกายทิพย์หยาบละเอียด รูปพรหมหยาบละเอียด อรูปพรหมหยาบละเอียดซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆกระทั่งเข้าถึงกายธรรม โคตภูซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัยเป็นเนื้อเป็นหนังพระรัตนตรัย ที่เรียกว่าพุทธรัตนะ รัตนะแปลว่าแก้ว ใสสว่าง พุทธผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งปวงในความเป็นจริงสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นผู้ตื่น คือมันตื่น ใจมันตื่นตัวตื่นตัวตื่นใจ ตื่นจากหลับจากกิเลส มันคล้ายๆกับเราตื่นนอนขึ้นมาซึ่งต่างจากการงัวเงียหรือหลับอยู่ แต่นี่เป็นการตื่นของชีวิต ชีวิต ที่แจ่มแจ้งกว่าเดิมนะ ชีวิตที่กำลังจะพ้นจาก วัฏสงสารนะจาก ภพภูมิต่างๆที่มีความทุกข์ทรมานชีวิต หลุดออกมาสู่โลกของความสุข สดชื่นเบิกบานที่ ไม่ได้อาศัย คนสัตว์สิ่งของวัตถุลาภยศสรรเสริญ เขาเรียกว่านิรามิสุข สุขที่ไม่ได้อาศัยวัตถุ ไม่ได้ เกี่ยวข้องกับผู้คน มันเหนือกว่าความสุขที่ได้จากคนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญสุข เรียกนิรามิสุข นี่เมื่อเข้าถึงธรรมกายโคตรภูอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นผู้เบิกบานแล้ว เหมือนดอกไม้ที่ เบ่งบาน เหมือนปลาที่หลุดจากข้องขัง เป็นอิสระ เป็นอิสรภาพ ใจที่เป็นอิสรภาพ จากความทุกข์ทรมานของชีวิต นั่นคือความ เบิกบานของชีวิต ชีวิตคือความเป็นอยู่ จะเป็นอยู่ ก็เบิกบาน ทั้งนั่งนอนยืนเดินก็เบิกบาน แม้อยู่ตามลำพังก็อยู่ได้ เบิกบานในตัวเองเป็นสุขอยู่ในตัวเอง เหมือนดวงอาทิตย์ ที่มีพลังงานและแสงสว่างในตัวเอง จึงได้ชื่อว่าเป็นพุทธรัตนะ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ของเรานะจ๊ะ กลางพุทธรัตนะก็มีธรรมรัตนะกลางธรรมรัตนะก็มีสังฆรัตนะ เป็นอย่างนี้แหละจิตก็บริสุทธิ์มีที่พึ่ง คือชีวิตของเราเนี่ย ในโลกมันมีแต่ความว้าเหว่ เหงา แล้วก็เข้าใจว่าความสุขไปอยู่ที่อื่น ไม่ต้องไปพึ่งพิงพึ่งพาสิ่งเหล่านั้นคนสัตว์สิ่งของ มันก็จะเหงาเหงา อยู่ตามลำพังไม่ได้ต้องไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้น แล้วก็พอมันไม่ใช่ก็เบื่อ เบื่อก็แสวงหา ในสิ่งที่ตัวคิดว่าใช่ ตามอุดมคติแสวงหาเรื่อยไปคนนี้ไม่ใช่กับคนโน้นของนี้ไม่ใช่กับของนั้น สัตว์นี้ไม่ใช่กับสัตว์นั้นคนสัตว์สิ่งเขาก็ไปมันเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ เหมือนได้ความสุขมาชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ขว้างความสุขทิ้งไป แล้วก็วิ่งตามไปเก็บเอาใหม่อย่างนั้นแหละ วิ่งตามหาความสุข แต่ก็ไม่เจอ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ตรงนั้น ความสุขมาอยู่ที่ใจหยุดกันนิ่ง แต่ใจไม่หยุดไม่นิ่งมันก็ไม่มีความสุข ก็ไปหาในสิ่งที่ไม่มีมันก็ไม่มีมันก็ไปเจอ แต่เราคาดหวังว่ามันมีเนี่ย นึกว่าอยู่ที่คนก็ไปหาที่คนนึกอยู่ที่ของก็ไปหาที่ของ นึกอยู่ที่สัตว์ก็ไปหาที่สัตว์นึกอยู่ที่ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนา ก็ไปแสวงหาตรงนั้น ไปหาในสิ่งที่ไม่มีมันก็หมดเวลาของชีวิตไปเปล่าๆแต่สิ่งที่มีเนี่ยมันมีอยู่ในตัว อยู่ตรงที่ใจหยุดนิ่ง ใจเนี่ยนิ่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เห็นองค์พระชัดใสแจ่มกระจ่างกลางกายอย่างนี้นะจ๊ะ นั่นแหละเราจึงจะเจอความสุข รู้จักความสุข ยอมรับว่านี่คือความสุข เห็นความแตกต่างความสุข ว่าอย่างนี้เรียกว่าสุข สุขจริงๆยอมรับ ที่ผ่านๆมาไม่ยอมรับ มันมีปัญหามันแบบสุขกอไก่ของทางโลก ที่อยู่ที่คนในสัตว์สิ่งของ สุขเกรียมสุขม้อย เผารนใจให้เราร้อนอย่างนั้น สุขจากการหยุดนิ่งมาสุขขอไข่ สุขกายสบายใจเป็นนิรามิสุข ที่พระอริยเจ้าท่านสรรเสริญยกย่องชื่นชม เพราะท่านผ่าน กามสุขเหล่านั้นมาแล้วสุขที่อาศัย วัตถุสิ่งของ กับสุขที่ไม่ได้อาศัยวัตถุสิ่งของ เห็นว่ามันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นท่านจะยกย่องชื่นชมสรรเสริญ สุขที่ไม่ได้อิงวัตถุ ไม่ได้อิงคนสัตว์สิ่งของ ที่เรียกว่านิรามิสุข ซึ่งเกิด ได้เพียงประการเดียวคือ นำใจให้มาหยุดนิ่ง อยู่ภายใน จนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างนี้แหละ แล้วก็จะสุขขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีเท่าเดิม ไม่มีลดลง มีแต่เพิ่มพูนขึ้นไปยกกำลังกันขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ยังอยู่ในยุคที่พุทธศาสนายังเจริญรุ่งเรือง วิธีการเข้าถึงความสุข ก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นให้ตั้งอกตั้งใจประกอบความเพียรให้ กลั่นกล้าให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ จากการนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระแก้วใสๆหยุดในกลางองค์พระแก้วใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆอย่างสม่ำเสมอ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องเราว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่งก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้ถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ